ก็ที่เอาเมล็ดพันธุ์มาจากสวนพี่โจนเนาะก็มีพวกแบบพริกผักโขมเสาวรสที่ชอบกิน
อืม
เนอะเอ่อมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยและอื่นๆอีกมากมายแล้วก็ตั้งใจว่าเออจะลองแบบปลูกผักดูอืม
ขึ้นไหมคะ
ขึ้นสิจ๊ะขึ้นสิจ๊ะจะจะพลาดแหละ
เออ
ก็อยากรู้ว่าอากาศกรุงเทพมันจะขึ้นหรอ
ระดับนี้แล้ว
เออ ใครนี่พี่พลอยนะจ๊ะอ๋อ
ไม่แต่ว่าขึ้นแล้วก็ตายบ้างอะไรเงี้ยเออมันมีอันนึงที่พี่มีความหวังมากคือไอ้พวก spearmint black mint อะไรเงี้ย
ไม่ขึ้น
ตอนแรกมันดูดีมากเลยอ่ะมันขึ้นแบบมันติดอ่ะ
อืม
สักพักหนึ่งมันตายเว้ยเพราะว่าตอน
อากาศเหรอ
ตอนช่วงลงมาจากเชียงใหม่ฝนตกหนักมากกรุงเทพอะค่ะแล้วอากาศชื้นมากแบบชื้นแบบหนักเลยอะ
มันขึ้นไม่ได้
เออพี่ไม่รู้เหมือนกันอะแต่คือตอนเราก็ไม่ได้มีความรู้มากอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่รู้สึกว่าแดดไม่มีเลยไงตอนนั้นอะ
ไม่เพราะปกติ
อืม ดินก็ชื้นหนักมาก
ปกติพวกมิ้นท์มันจะปัก
อืมติดง่าย
มันจะปักเอา มันจะง่ายกว่า
เอออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนปักเหมือนสะระแหน่อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
เด็ดเด็ดมาปักปักปัก
ตอนนั้นไม่มีแดดเลยเป็นอาทิตย์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วที่ที่บ้านต้นไม้ใหญ่เยอะไงแดดไม่ค่อยลงต้องแบบคอยลากเอาไปรูแดดรูแดดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมยกวันละหลายหลายรอบอีกก็ไม่ไหวนะเว้ย
อืม น่ารักอ่ะ
เออรู้สึกเสียดายมากเพราะว่ารู้สึกว่าอ๋อกว่าจะได้ขึ้นไปที่สวนพี่โจนอีกรอบนึง
อ๋อ
black mint ของฉันอะไรอย่างเงี้ยนะวะเออแต่ว่าเออตอนแต่ว่าตอนนั้นมันก็เห็นเห็นความแตกต่างเหมือนกันว่าเออของบางอย่างมันก็ไปต่อไม่ได้อะแต่แต่ส่วนหนึ่งด้วยเหตุและผลต่างๆว่าอันที่หนึ่งความรู้เราไม่มีอันที่สองสิ่งแวดล้อมนะเวลานั้นไม่ไม่ได้ทำงานร่วมกับของที่เราอยากจะให้มันเกิดอะไรอย่างเงี้ยเออทีนี้มันก็มันเหมือนกับช่วงนั้นมันก็เรียนรู้มาจากพี่โจนเรื่องทัศนคติต่างๆเรื่องการเรียนรู้ของธรรมชาติจากแกอะไรอย่างเงี้ยก็ย้อนคิดพยายามเชื่อมโยงกลับไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่รู้สิพี่ว่ามันก็เป็นเป็นแบบการเรียนรู้ที่ทันทีอะเนาะเราเอากลับมาฝึกทันทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออ
อืม
<sighs> มันเป็นธรรมชาติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นน่ะนะแล้วก็สิ่งที่เราควรจะทำต่อไปมันคือแค่ว่ายอมรับมันให้ได้ก่อนว่าโอเคสิ่งที่มันไปต่อไม่ได้หรือไอ้ตัวที่เราเอาลงมาแล้วมันอยากจะให้มันอยู่กับเราหรือติดไปกับเรานานๆเหลือเกินอย่างเงี้ยมันอยู่ไม่ได้เนี่ยเราจะทุกข์ทรมานกับมันต่อหรือว่าเราจะหาทางเข้าใจมันก่อนแล้วก็อาจจะไปหามาปลูกใหม่อะไรเงี้ยเออง่ายๆแค่นั้นอะไรเงี้ยเออมันมีวิธีไหนได้อีกอะไรเงี้ยเออใช่ไหมมันก็เป็นแบบกิจกรรมที่แบบเอาลงมาทำเลยแล้วก็ได้ฝึกปรือต่างๆอะไรเงี้ยแต่ส่วนเรื่องความกลัวมันมันก็ได้ฝึกทันทีเลยเหมือนกันเพราะว่ากลับมาแล้วงานแบบว่า
อืม ขนหัวลุก
โอ้ เออ แบบว่ามีมีจุด peak เยอะมากอะไรเงี้ย peak ถึงขั้นแบบออฟฟิศจะโดนฟ้องอะไรเงี้ย อะไรอย่างนั้นเลยอะคือมันโดยโดยที่มันแต่ว่าเขาเรียกอะไรอะโดยที่มันเป็นเรื่องเหนือการควบคุมของเรา มันเป็นเรื่องการจัดการบางอย่างที่แบบ เลยออกไปจากออฟฟิศเราแต่มันเผอิญมันกระทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนั้นพี่ก็ตั้งสติอะเนาะเออ แล้วก็ผ่านการปลูกผักผ่านการเห็นว่า เออ มันก็ไม่ยากนี่หว่าก็หาทำทำอะไรบางอย่างก็ได้ ก็หาอะไรง่าย ๆ มาแก้อะไรอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยช่วยให้สติมันยังอยู่กับเรา เออเราด้วยวันนั้นเรายินดีเรามีศรัทธา พี่ว่าเรามีศรัทธาเยอะมากพอที่จะผลักตัวเองให้ทำซ้ำอ่ะ หรือแบบวิริยะใช่ไหมแบบที่อาจารย์ประมวลบอกอะไรเงี้ยทำซ้ำมันจนเราเห็นว่าอ๋อจริง ๆ แล้วเออมันแบบ ความทุกข์ทรมานข้างในมันมันหายไปได้อะเออ มันพ้นไปได้แล้วก็สิ่งต่างๆ นานา รอบตัวเราถ้าเกิดเรามีวิริยะมันก็เปลี่ยน อืม มันก็เปลี่ยนได้อะไรเงี้ย อืม พี่ว่าของรอบตัวพี่ส่วนใหญ่แบบงานในออฟฟิศอะมันขึ้นลงขึ้นลงเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ซึ่งแต่ก่อนไม่ได้เห็นว่ามันเป็นธรรมชาตินะ คือวันนี้เห็นว่ามันเป็นธรรมชาติเพราะว่าสุดท้ายมันก็เป็น pattern เดิมอะมันเหมือนแบบ อาจจะเกิดแก่เจ็บตายอะไรเงี้ย แต่อันนี้เป็นงานไง เออ แล้วก็มีช่วงเริ่มโปรเจกต์ที่โอ้ยตื่นเต้นจังเลยทำไปสักพักหนึ่งเฮ้ย มันไม่ได้ตามแผนว่ะอะไรทำไปสักพักหนึ่งเริ่มแบบเกิดปัญหาทำไปสักพักหนึ่งเริ่มเออแก้ปัญหาได้ทำไปสักพักหนึ่งเริ่มเกิดปัญหาอีกแล้วแก้ปัญหาอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ก่อนจะกลัวมากรู้สึกว่าแบบโอ้ตายแล้วมันไร้การควบคุมทำไมมันถึงไม่เหมือนกับสิ่งที่เราวางแผนไว้วะทำไมอุปสรรคเยอะจังเลยก็จะท้อใจอะไรเงี้ยแต่วันนี้รู้สึกว่าแบบเออยอมรับมันได้มากขึ้นแล้วอะว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ มี pattern แบบนี้อยู่กับเราไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราเปลี่ยนวิธีการมองเห็นมันเป็นธรรมชาติมากขึ้นได้เราก็จะโอเคกับมันมากขึ้น
อืม อืม
กลัวน้อยลงอะไรเงี้ยไว้วางใจสถานการณ์มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ละอย่างคือแบบ ของเยอะมาก เอาทั้งกล้วยทั้งน้อยหนาทั้งน้ำ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอเซ็ตตัวก่อนพี่อย่าเพิ่งออกตัวนะคะ เอ้ย อืม น้อยหนา
ข้างในเลยพี่
ชุบเออขอบคุณมาก อันแรกนะ ที่นึกออกตอนนี้คือ ความจริงคือความธรรมดาเว้ย สิ่งที่พี่คิดว่าพี่อยากจะทำต่อไปก็คือ การแสวงหาความเข้าใจแบบที่พี่โจนสอน คือคิดว่าเข้าใจอะไรต่างๆ เปลี่ยนไปมากขึ้นน่ะ เออ แล้วก็ทั้งที่จริงๆเหมือนมันเป็นเรื่องที่มันรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่พูดแต่ว่าพอมาอยู่กับแกแล้วรู้สึกว่า ชีวิตแม่งไม่มีอะไรยากจริงเว้ย แล้วก็คงต้องพูดแบบพี่โจนเว้ยอะไรนะชีวิต มันง่ายถ้ามันยากเพราะว่ามันผิด เอออันนี้ชอบมากเออซึ่งพี่ก็ก็คิดว่า มันคงเป็นเรื่องจริงว่ะ อะไรอย่างเงี้ยอืม อืม
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมที่ตอนนั้นเราเมาส์กันใน Facebook ว่าพี่มิ้นเพ้อถึงอาจารย์ประมวลอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าช่วงหลังๆก็จะเริ่มหายไป
อืม
อะไรทำให้หายไปหรือว่า มันไปเจออะไรที่มันหนักกว่าเดิม
ที่ที่ผ่านมาหายไปเดินทางมาค่ะ เป็นนักเดินทางเนาะ <laughs> ย้ายสำมะโนครัวไปอยู่อเมริกาใต้มาไปเวเนซุเอลาโคลอมเบียแล้วก็หลุดไปเปรูได้ยังไงก็ไม่รู้ไม่ได้อยู่ในแผนก็หลุดไปเฉยเลย ก็เพิ่งกลับมาได้วันสองวันเนี่ยค่ะ ก็ถอดใน <laughs> ในช่วงชีวิตที่ผ่านมา ก็การเดินทางครั้งนี้ หนักกว่าทุกครั้งเลยนะ หนักทั้งกายทั้งใจเลยค่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าจบมาเหมือนเรา เราเห็นภาพตัวเองชัดขึ้นอีกแล้ว อืม อย่างที่มินบอกมินชอบมีปัญหาเรื่องการทำความเข้าใจคนอื่นใช่ไหมคะแล้วเราก็บอกว่าปีนี้เราจะเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นให้มากขึ้นเขาก็ส่งบททดสอบมาเลยรอบนี้เดินทางรอบนี้เนี่ยไปเจอกับเกาหลีสองคนนะ โอ้โหแล้วติดกันมาสองเดือนครึ่งคืออันนี้ไม่ใช่แค่ เจอวันหนึ่งอีกวันหนึ่งไม่เจอมันคือยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวัน แล้วบางครั้งมันก็จะพูดขึ้นมาเลยว่า เธอ เธอช่วยทำให้มันยากน้อยลงสำหรับทุกคนได้ไหม ซึ่งมินว่ามันทำร้ายความรู้สึกเขา มั้ง
อืม ก็
อืม
ทำแหละ
ทุกคนยังอึ้งเลยอ่ะ
ก็ทำแหละ
เออก็จะเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้จะกลายเป็นเหมือนกลายเป็นคนแบบนี้อ่ะมันเห็นอะว่าจริงๆที่เรียนมาเรารู้ทฤษฎีหมดว่าเราต้องเข้าใจเราต้อง พยายามแบบเราเกิดมาเพื่อเจอสิ่งสิ่งนี้เจอคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบเราคิดว่าเราทำได้แล้วนะแบบไม่อะเราสอบตกอะเรา เรายังต้องเราต้องสอบใหม่อะ
อืม
เพราะว่ามันจะมีหลายช่วงที่มินรู้สึกว่ามินคิดว่ามินทนแล้วนะแต่มันก็จะมีช่วงที่แบบ จะกินอันเนี้ย จะกินอันเนี้ยคือแบบใช่
คือคือเราใช่ไหม เราเราจะกินอันเนี้ย
ใช่จะแบบจะกินอันเนี้ยคือแบบไม่รู้อ่ะก็เดี๋ยวไปซื้อเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็สอบตกนะก็ยอมรับก็หวังว่าครั้งหน้าจะจะสอบผ่านนะคะอืม
คือเวลาเราเดินเนี่ยนะความหมายที่ลึกซึ้งที่สุดก็คือการที่เราได้ใช้ร่างกายไปสัมผัสกับโลกใบนี้
เท่านั้นแหละ
เพราะว่าเวลาเราพูดถึงการสัมผัสโลกใบนี้เนี่ยครับบางครั้งเรารู้สึกรังเกียจนะครับเกลียดกลัวสภาวะที่มันทำให้ให้เหน็ดเหนื่อยยุ่งยากลำบากเนี่ยครับสมมุติว่าเพียงแค่เราเดินโดยไม่สวมรองเท้า แล้วเราไปสัมผัสกับพื้นทราย มันอาจจะมีหินสักก้อนหนึ่งที่มันมีลักษณะที่แหลมคมเพราะเวลาเราเหยียบปุ๊บเราจะรู้สึกเจ็บ
อือฮึ
เราจะรู้สึกได้เลยถึงความหมายของโลก ที่มันอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเรา มันทำให้รู้สึกได้เห็นค่าของหินก้อนที่มันเล็กๆทรายละเอียดที่มันเดินแล้วมันนุ่มสบายใช่ไหมครับ ในขณะที่เราสวมรองเท้า
อะฮะ
เราไม่สามารถสัมผัสโลกใบนี้ที่จำแนกแยกแยะได้ว่าในหินทรายที่มันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยครับผมมันมีความหมายที่ลึกซึ้งเหลือเกินอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอเดินจบผมยังถามมิ้นว่ารู้สึกว่านานไหมมิ้นบอกว่าไม่ได้รู้สึกอ่ะผมบอกดีมากเพราะว่าจริงๆคืออะไรรู้ไหมครับโดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวถ้ามันมีความรู้สึกว่านานเกิดขึ้นนั่นแสดงเรามีความคิดละเพราะอะไรเพราะจิตของเราส่งไปรับรู้สิ่งที่เป็นอนาคตและสิ่งที่เป็นอดีตเพราะฉะนั้นความหมายนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับพลังของการมีชีวิตอยู่และอยู่กับปัจจุบันก็คือเรามีพลังที่จะข้ามพ้นเรื่องห่วงของกาลเวลา
ค่ะ อืม อือฮึ
แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เรียกว่าความสุขความทุกข์เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เกิดดับเป็นปัจจุบันขณะอยู่แล้วและสุดท้ายเวลาเราพูดถึงการเดินทางดูสิครับถ้าเราเดินทางที่มีความสุขมันไม่รู้สึกว่านานเลยแต่ถ้าการเดินทางเที่ยวไหนที่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกไม่ค่อยพอใจทำไมมันนานจังทั้งที่ความจริงก็กินเวลาพอๆกับที่บางที่นะครับแล้วก็มีตารางโปรแกรมไว้แล้วใช่ไหมครับเพราะนี้คือความหมายที่ผมอยากจะถอดออกมาเป็นความรู้สึกของเราให้ได้ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เป็นชีวิตของเราถ้าเราอยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีพลังเนี่ยครับเราจะข้ามพ้นสิ่งที่มันเป็นปัญหาในชีวิตนี้ไปได้เยอะ
อืม ค่ะ มันก็จะเจอกับความสุขงี้เหรอคะ
มันจะเจอกับความสุขเจอกับความหมายที่เบิกบานในชีวิตยามที่เราได้สัมผัสนำไปประยุกต์ใช้กับการเดินทางจริงๆในชีวิตไม่ว่าเป็นการเดินทางท่องเที่ยวหรือการเดินทางด้วยภารกิจการงานหรือการเดินทางในมิติอื่นๆนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายและการเดินทางนี่แหละครับคือความหมายของชีวิตผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าน้องมิ้นคือเยาวชนที่เขากำลังก้าวเดินในบนเส้นทางและเส้นทางของเขานี่มันมีลักษณะที่ยาวไกลยังต้องเรียนรู้อะไรอีกมากแน่นอนเส้นทางสายนี้ผมอาจจะไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไรแต่ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าไม่ว่าเส้นทางที่ไกลสักขนาดไหนไม่ว่าเส้นทางนั้นมันจะขรุขระหรือราบเรียบอย่างไร
อืม
ทั้งหมดทั้งปวงทั้งสิ้นนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสอันประเสริฐที่เราได้มีโอกาสเดินทาง นึกถึงภาพนะครับเราเดินทางไปประเทศต่างๆเนี่ยไม่ได้หมายความประเทศนั้นจะต้องเป็นประเทศที่สะดวกสบายกว่าประเทศไทยใช่ไหมครับบางครั้งเป็นประเทศที่ยุ่งยากลำบากด้วยซ้ำไปแต่เราก็ตื่นตาตื่นใจที่จะได้ไปเพราะอะไรมันเป็นเป็นไปเพื่อการสัมผัสรู้ความหมายใหม่ๆเราช่างมีบุญที่ได้มีโอกาสเดินทางเส้นทางที่รอคอยอยู่ข้างหน้าช่างมีความหมายงดงามรอเราไปสัมผัสเราเกิดมาเพื่อจะไปสัมผัสสิ่งเหล่านั้นนะครับ
นี้นะคะ ส่งปลายเข้าไปเอามือจับฝั่งนู้น ดึงออกไปนะ ดึงออกไปอ่าดึงออกไปอ้าโอเค
ดึงไปเลยดึงออก
จับอย่างนี้มา ก็
อืมอืม
สลับขา สลับขาแล้วก็ พับปลายไว้ก่อน ตอนแรกมันจะยังไม่สวยนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงต้น
ค่ะ อ๋อหนูเคยเห็นมันดูยุ่งยุ่ง
อ่าแล้วก็ส่งสอดเข้ามา
เราต้องสอดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอคะ
ค่ะสอดนี้เข้ามาใช่ แล้วเอามือกดตรงนี้ไว้นิดนึงดึง แล้วก็ สลับ สลับขา โอเค แล้วก็ใส่ อ่ะ มือจับ
โคตรประสานงานอะ
ค่ะ อืม ไม่เป็นไร เหยียบได้ไหม
ค่ะอันนี้พันรอบคอเลย
พันรอบคอแล้วยังได้ครึ่งตัวแล้วค่ะ
เข้าอีกหน่อยไหมครับ พื้นที่จะได้ จะได้มีพื้นที่สอดเรื่อยๆจะพอแล้วนะ
จะพอแล้วอะค่ะ ใช่ค่ะ
หนูได้ยาวสักเท่าไหร่แล้ว
คอค่ะผ้าพันคอ
สองเมตรกว่า ก็เป็นเวลาแค่วันเดียวนะ จะว่าไปมันก็เราก็รู้จักกันได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับหลวงพี่แล้ว หลวงพี่คิดว่าน้องมีพลังน้องมีความมุ่งมั่นนะเป็น เด็กวัยสิบเก้าที่หลวงพี่คิดว่าเขา โตทีเดียว นะครับแล้วก็วุฒิภาวะดีมากความเข้มแข็งน้องก็ คงเป็นเรื่องที่สังคมก็คงรับรู้อยู่น้องโดดเด่นด้านนี้
การที่เราได้ยินเสียงตัวเองหรือว่าการที่เราอยู่กับตัวเองอะค่ะมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างอะค่ะ
ครับ ครับ จริงๆการสื่อสารมันมีอยู่สองระดับการสื่อสารอย่างที่เราพูดคุยกันนะครับกับการสื่อสารที่ ภายในตัวเราเองซึ่งร่างกายเราจริงๆแล้วและจิตใจเราก็พูดกับเราอยู่ตลอดเวลา นะครับเสียงของใจเนี่ยบางทีในศาสตร์ของทางด้านจิตวิญญาณเราเรียกว่าเสียงของอารมณ์ เราต้องรับฟังแต่เราไม่จำเป็นต้องเชื่อ ที่หนูรับฟังก็คือหนูจะได้เป็นเพื่อนตัวเอง ความเข้มแข็งอย่างเดียวไม่ใช่คำตอบ ความความ ความมุ่งมั่นไม่ใช่คำตอบซะทั้งหมดหนูต้องผ่อนเป็น เพราะว่า ถ้าชีวิตคนเรามีแต่เร่งรีบเสร็จไปปุ๊บแล้วเนี่ย หนูจะลืมบางอย่างไป การฟังตัวเองเป็นสักครั้งหนึ่งเนี่ย เขาจะรู้ละ ว่าร่างกายและจิตใจพูดกับเราอยู่ ถ้า น้องเห็นประโยชน์แล้วไปฝึกต่อน้องจะเริ่มได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สามารถ เป็นเพื่อนใจแล้วก็เป็นเพื่อนกายตัวเองที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นเองแล้วเนี่ย ขึ้นอยู่กับน้องเลย นะครับ ซึ่งหลวงพี่โดยรวมหลวงพี่คิดว่าสำหรับเด็กอายุวัยสิบเก้านะ ไม่ว่าจะเข้มแข็งแค่ไหนนะสิ่งที่น้องเป็นวันนี้หลวงพี่คิดว่าเขาเก่งมากๆเลย ครับ
แล้ว
นี่ไงผูกได้ด้วย <laughs>
หลังจากนั้นน่ะมีอะไรแบบนี้อีกบ้างไหมหรือได้ฝึกตัวเองให้เข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่แบบมีความเงียบจากภายนอกอีกบ้างไหม
โดยปกติอะคือทันฝึกสมาธิอยู่แล้วอะ
อืม
ทุกวันวันละห้านาทีแบบนั่งอยู่ในห้องแบบคือพ่อแม่อาจพี่น้องอาจจะคิดว่านั่งฟังเพลงเล่นคอมแต่ไม่นะมานั่งสมาธิอยู่บนเตียงห้านาทีโดยที่เราไม่เคยบอกใครให้รู้อะไรเงี้ย
อืม แล้วเคยอยู่ในช่วงเวลานานพอที่จนจนที่ตัวเองรู้สึกไม่มีความสุขไหมอะ เพราะว่าห้านาทีมันอาจจะเป็นช่วงที่เราคุ้นชินใช่ไหมแต่เกินหลังจากนั้นหรือว่าไม่รู้สึก
มีก็เนี่ย ใช่ อืมก็เนี่ยค่ะทอผ้าเนี่ยแหละค่ะ
หลังหลังจากทอผ้า
<laughs> หลัง
ได้มีมีมีอีกไหม
หลังจากทอผ้าเหรอก็ไม่มีอีกแล้วนะ
ไม่อนุญาต
ไม่อนุญาตตัวเอง
ไม่อนุญาต
ไม่ใช่
คราวหน้าต้องเพิ่ม
มันจะออกจากพื้นที่ความเสี่ยงไม่ใช่ก็
เอ้ยอาจจะเป็นไปได้นะ อาจจะ
คราวหน้าพี่ขอพรมแบบใหญ่ขนาดนั้น
คือ <chuckles>
ไม่เอาผ้าพันคอล่ะ
เออ
พี่จะไปแขวนไว้ที่
ไม่
ปูบ้าน
บ้าน
ยังไม่เคยอ่ะ เพราะส่วนใหญ่สิ่งที่ทันทำหรือว่าสิ่งที่เข้ามามันก็คือเหมือนเราแบบมันมัน relax กับเราอยู่แล้วอะค่ะ มันไม่ได้ fix ว่าคุณต้องทำเสร็จอย่างนั้น แล้วโดยปกติแล้วทันไม่ไม่ค่อยทำงานศิลปะด้วย <laughs> ยิ่งไม่ยิ่งไม่มีโอกาสเข้าใกล้กับความเงียบนั้นเลย
ได้ยินเสียงอะไรบ้าง
ได้ยินอะไรไหมมีใคร
อืม
ได้ยินความ
บอก
เห็นอะไรบ้าง
ว่าเอาจริงๆเลยป่ะให้พูดเลยป่ะ
เออ
เออ
เบื่อ
ความเบื่อของตัวเอง
<chuckles> ความเบื่อความแบบ ความเบื่อความเบื่อแล้วก็ความแบบอยากแบบอยากคุยอ่ะอยากอยากถามอยากเล่นแต่นั่นคือแบบเหมือนเราอยู่กับตัวเองแบบอยู่คนเดียว <chuckles> กินข้าวก็กินคนเดียวแบบทุกคนก็คือแบบแยกย้ายกันไปอยู่มุมของตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ชอบอ่ะ
อืม
ไม่ชอบอ่ะมันดูแบบอึดอัดอ่ะมันดูเหมือนทุกคนโกรธเรา <chuckles>
อืม